เวิร์ดโชคดียิมครับรูปแบบของเขานี่บอกว่าเปิดหนังสือมาครับเล่มไหนเล่มไหนก็ไม่เจอครับ
โอ้เอาครับ
เอาแล้ว
บนเวทีครับใส่ อันเวิร์ดครับอันเวิร์ดครับเจอเจาะยางเข้าไปครับโอ้แต่ดูครับแกก็เดินเข้า
โอ้โห
อาวุธอาจจะดูแปลกๆครับแต่ว่าประมาทไม่ได้ครับนี่ครับเป็นไงครับ
นี่ไงนี่ไง ไทยแต่ว่าไม่ผิดกติกาสามารถน็อกได้โอ้โห
โอ้
จะเตะก้านคอแล้วครับหนึ่ง โอ้โหหัว
แต่ หน้าตาอาเบิร์ตนี่ดูเป็นผู้ดีเหมือนกันนะแต่หน้าตาดูน่าดูครับเอาแล้วแลกพลิกเลยเอา
โอ้โห โอ้ยเอาสิ เอาพี่แกอะไรพี่แกโดนต่อยใช่ไหมโอ้โห
โดนหมัดครับ โอ้โห
ลองดูครับอาเบิร์ตยังไงง้างมาจากประเทศตัวเองสามหมัดครับโอ้เข้าสู่รายการ
โอ้โห หมัดขวา
RWS ครับกลับมากับน้องเดียครับ ข้างเวทีว่าร้อนแล้วบนเวที
มั่นใจตรงที่แกไม่ตั้งการครับเอาครับเจอเตะคืนครับอันเวิร์ด
แบบนี้โอ้โหหมัดขวามาหมัดขวามา
นี่ไงหมัดขวาเคลี้ยงไปเอาเคลี้ยงไปคล้ายๆ overhead แต่ว่าไม่เต็มสวิงครับมาจังหวะนี้ล็อกคอแล้วเสียบเข่า
เห็นภาพเลยครับเอาครับหมัดล็อกอีก
เอา
ล็อกไปอีกแล้ว
แล้วครับ
โอ้
หลุด
โห
โอ้ย
นั่นสิ โอ้โห
เอา โอ้โห
โอ้โห
การคอ
นารายบาดเสียงเตะก้านคอ
ก็ต้องกอดไว้ก่อนครับโดนหมัดอีกแล้ว
โอ้เอาบวกไปดิ
เอาแล้ว บวกแล้วครับไม่สนใจแล้วครับตอนนี้ครับ
บวกไปดิอย่ายอม ไม่ยอมเอากลัวที่ไหน
ยังไงดี
กลับมาที่บ้านของ Muay Thai สนามมวยราชดำเนินยกสุดท้ายคู่เอกครับคะแนนมาแล้วครับแชมป์
นี่ครับสอง
ผ่านมาครับมา47 ครั้งของเขานี่แพ้เพียงยิมนะชกจากอุกันดารายนี่โอ้โห
แหมดูไม่ออกจริงๆครับว่านี่ฮะ
ก้าวแรกของเขาที่เจอกับยอดมวยอย่างหนึ่งล้านเล็กและทำได้ขนาดนี้ครับ
สิ่งที่เราต้องลุ้นดูตอนนี้คือคู่ชกคนต่อไปของหนึ่งล้านเล็กต่างหากครับ
แกร่งที่สุดในโลก